ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม McLaren เจ็ดสองศูนย์ S นะครับ หรือ เจ็ด สอง ศูนย์ S นะครับ คันนี้ทำการติดตั้งกล้องบันทึกตัว High End เป็นของ THINKWARE นะครับ รุ่น คิว แปดร้อย Pro พร้อม Memory ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิกนะครับ การติดตั้งเนี่ย เราเน้นในเรื่องของการไม่มีการไปตัดสายไฟในรถ ไม่มีการไปแปลงรถ ไม่มีการ ไปทำให้ระบบไฟในรถรวนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดติดตั้งคู่นี้เข้าไปนะครับ คิว แปดร้อย Pro นะครับ เนี่ยนะครับ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ กล้องเนี่ย เราจะติดตั้งอยู่ตำแหน่งตรงนี้เลย มองฝั่งนี้อาจจะเห็นชัดหน่อย จะดูค่อนข้างเรียบร้อยมากนะครับ แล้วก็ทรงกล้องเนี่ยจะเรียบร้อยเลยนะครับ เราก็เข้ามาอยู่ภายในตัว McLAREN เจ็ดสองศูนย์ S แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวกล้องบันทึกคันนี้เนี่ยเราจะติดตั้งอยู่บนกระจกตรงนี้นะครับ การติดตั้งทั้งหมดอย่างที่ผมเรียนไปคือไม่มีการตัดสายไฟนะครับ สายเนี่ยเราเก็บขึ้นข้างบนพาเนลตรงนี้ แล้วก็จะไม่มีสายให้เราเห็นแล้วนะครับ ทุกอย่างจะเก็บหมดนะครับ ไม่มีการมานั่งเสียบจุดบุหรี่ แล้วตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งคนขับเนี่ย เห็นไหมฮะ หลังพวงมาลัยเราจะมองไม่เห็นกล้องเลย เพราะว่าติดอยู่ทางด้านหลังตรงนี้ ทัศนวิสัยของคนขับเนี่ยก็จะค่อนข้างชัดเจนนะครับ คันนี้เนี่ยเราจะไม่มีการติดกล้องด้านหลังนะครับ เพราะว่าเครื่องรถคันนี้เป็นเครื่องวางหลัง ถ้าติดไปแล้วเนี่ยมุมมองของตัวกล้องเนี่ยก็จะเห็นด้านด้านหลังรถเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้งานกันนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้อง THINKWARE รุ่น คิว แปดร้อย Pro นะครับ มาพร้อม Memory Card หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สินค้า THINKWARE เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea ทั้งหมดนะครับ รับประกัน สอง ปีนะครับ ในการใช้งานนะครับ เราก็เชื่อม Wi-Fi นะครับ ระบบก็จะขึ้นเป็น THINKWARE McLAREN นะครับ ผมตั้งชื่อไว้ให้ละ <coughs> จากนั้นเนี่ยเราก็มาเปิดแอปพลิเคชันนะครับ ของเจ้าตัว THINKWARE ที่ชื่อว่า THINKWARE Cloud
Connected to a smartphone.
เห็นไหมครับ ระบบตัวกล้องเนี่ยจะมีการพูดออกมาว่าทุกอย่างที่เวลาเราทำเนี่ยจะมีการเตือนออกมาเป็นสถานะเลย อย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นมีการเชื่อมต่อตัว Wi-Fi connection เข้าไปนะครับ เราเลือก Live View ก็จะเป็นกล้องหน้า เห็นไหมครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ ย้อนกลับนะครับ เราไปดูไฟล์ list ที่เป็นการบันทึกนะครับ ก็จะแบ่งไฟล์ต่างๆเนี่ยออกไปเป็นทั้งหมด ห้า แบบ Continuous ก็คือ เอ่อเป็นการบันทึก ต่อเนื่อง ขณะที่เราขับรถอยู่บันทึกไปเรื่อยๆ พอ Memory Card เต็มปุ๊บบันทึกทับนะครับ Continuous Incident หมายถึงว่าเราขับรถไปเรื่อยๆนะครับ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนมาชนรถเราก็จะอยู่ในอันที่สอง ส่วน motion detection แล้วก็ parking incident เนี่ย สาม กับ สี่ เนี่ยจะอยู่ในหมวดขณะที่เราไม่ได้อยู่ที่รถ นะครับ เวลาที่เรากลับขึ้นมาบนรถนะครับ ทุกคนเนี่ยไม่มีใครหรอกเดินดูรอบๆรถว่ารถเราเนี่ยโดนเฉี่ยวหรือโดนชนไหมนะครับ ระบบพวกนี้เนี่ยก็จะถูกบันทึกเข้าไป แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาเราขึ้นรถมา เกิดมีเหตุการณ์ขณะที่เราไม่ได้อยู่ ตัวกล้องเนี่ยจะพูดออกมาเองอัตโนมัติเลยนะครับ ว่าขณะที่เราไม่ได้อยู่ที่รถเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กี่เหตุการณ์เพื่อให้เราเนี่ย เข้าไปเชื่อมต่อตัว Wi-Fi แล้วเข้าไปดูว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมวดที่สาม หมวดที่สี่เนี่ยอะไรบ้าง หมวดที่สามเนี่ยคือ motion detection เวลาที่มีคนเคลื่อนไหวอยู่รอบๆรถ ขณะที่กล้องจับได้นะครับ ว่าเฮ้ยมีคนมาดูว่าในรถเรามีของมีค่าอะไรบ้างนะครับ ก็จะอยู่ในหมวด motion detection นะครับ แล้วก็ parking incident เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้อยู่ที่รถ เกิดมีคนมาชนรถเรา เขาก็จะบันทึกเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน manual recording คือเราสามารถที่จะสั่งงานจากตัวกล้องเนี่ยให้เป็นการอัดบันทึกเป็นแบบระบบ manual ได้เหมือนเวลาที่เราอัด จากกล้องมือถือเรากดเป็นเป็นปุ่ม อยู่ด้านบนกล้องนะครับ จะมีปุ่มให้เรากดก็คือปุ่มกลางสีเงินเงินตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมาโผล่อยู่ในส่วนของ manual recording นะครับ ส่วนดาวน์โหลดวิดีโอเนี่ยทั้งหมด หนึ่งถึงห้า เราสามารถที่จะดาวน์โหลด เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ พอเราเข้าไปดูปุ๊บเนี่ย เวลาเขาบันทึกจะบันทึกเป็นคู่ เอ่อขอโทษครับ อย่างคันนี้เนี่ยมีแค่กล้องหน้าอย่างเดียว มันจะขึ้นแค่เฉพาะกล้องหน้า นะครับ แต่ถ้าคันที่มีกล้องหน้าและกล้องหลังก็จะมีการบันทึก ที่เป็นกล้องหลังจะขึ้นจาก F เนี่ยมาเป็น F คู่กับ R ด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการจะดาวน์โหลด เราเลือกดาวน์โหลดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเก็บอยู่ในโทรศัพท์มือถือเรา ก็จะอยู่ในหมวดของตัวสุดท้ายตัวนี้ อันนี้จะเป็นในหมวดของการบันทึกของเขานะครับ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าต่างๆละนะครับ เช่นเกี่ยวกับเรื่อง Memory นะครับ จะแบ่ง partition ออกเป็นยังไง มีการ format card นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Camera Selection อ่าโทษครับ Camera Setting นะครับ ก็จะมีการปรับเรื่อง brightness ของตัวกล้องต่างๆนะครับ Record Setting เป็นการตั้งค่าของตัวกล้องนะครับ มีการตั้งค่า sensitivity แรงกระแทกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดอของ continuous หรือว่าการบันทึกต่อเนื่อง เป็นหมวดของ parking mode นะครับ หรือโหมดหมวดของทาง motion detection พวกนี้เนี่ยเราตั้งได้ทั้งหมดเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของ battery protection นะครับ เราสามารถที่จะทำให้ตัวกล้องพวกนี้เนี่ยหยุดการทำงานเมื่อขณะที่กระแสไฟในรถเนี่ยตามที่เรากำหนดนะครับ ถ้าสมมติกระแสไฟตามที่เรากำหนดตั้งไว้อยู่ สิบสอง โวลต์ ถ้ากระแสไฟในรถถึง สิบสอง โวลต์เมื่อไหร่ กล้องตัวที่เราติดตั้งไปจะปิดการทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ดึงกระแสไฟออกมาใช้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นการตั้งภาษา การตั้งในส่วนของ Speed Stamp ความเร็ว ต้องการให้มันโชว์ไหมนะครับ พวกนี้เนี่ย หรือว่าการบันทึกเรื่องเสียงให้เอาเข้าไปบันทึกเข้าไปด้วยเวลาที่เขาบันทึกเรื่องวิดีโอนะครับ พวกนี้เนี่ยตั้งได้หมดนะครับ ก็คร่าวๆหลักๆเนี่ยของเจ้าตัว ThinkWare ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยกล้องตัว คิว แปดร้อย Pro ตัวนี้เนี่ยความละเอียดหน้าความละเอียดของภาพเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็น สอง เค แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณภาพภาพค่อนข้างจะชัดมากๆนะครับ ครับทั้งหมดของเจ้าตัว เจ็ด สอง ศูนย์ เอส McLaren คันนี้นะครับสำหรับกล้องบันทึก ThinkWare ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ ขอบคุณครับ